ตัวอักษรสีน้ำเงิน สวัสดีค่ะ วันนี้ก็ได้กลับมาทำ PODCAST อีกครั้งนะ หลังจากที่ไม่ได้ทำมานานมากๆ คิดถึงเพื่อนๆนักเขียนทุกคนมากๆ เช่นกัน เนื่องด้วยภารกิจต่างๆ นานาจิปาถะโอเยอะแยะมากมาย โอเค เดี๋ยววันนี้เราจะมาเข้าเรื่องกันเลยนะคะ PODCAST ที่เราจะมาคุยกันวันนี้ก็คือ PODCAST ที่ สามสิบหก แล้ว เย้ PODCAST เรื่อง อ่า PODCAST วันนี้จะเป็น PODCAST ที่พิเศษมากๆ เพราะว่าจะเป็นเรื่องที่เพื่อนๆนักเขียนหลายคนถามกันมาหลังไมค์เยอะมากๆนะคะ ก็คือนิยายประเภทไหนเป็นนิยายขายดี ให้พี่ช่วยแนะนำหน่อยได้ไหมคะ อะไรอย่างเงี้ย ซึ่งจะบอกว่า เอ่อ จริงๆอะคำถามที่ ที่แบบถามมาหลังไมค์อะ มัน มันไม่ได้มีแค่คำถามเดียวนะ จริงๆก็มีหลายคำถาม ซึ่งคำถามแต่ละคำถามก็แตกต่างกันไป เช่นแบบ เอ๊ะ นิยายประเภทไหนขายในตลาดออนไลน์ได้ดีคะ นิยายประเภทนี้ขายตลาดออนไลน์ดีไหมคะ หรือนิยายที่คนที่หนูเขียนเนี่ยไม่มีคนอ่านเลย ทำยังไงดีคะ ขอกำลังใจหน่อยได้ไหมคะ อะไร คือตอนนี้หนูท้อแท้มาก คือแบบจะบอกว่าเรื่องการขายนิยายเนี่ย เป็นเรื่องอะไรที่แบบเพื่อนๆหลังไมค์ค่อนข้างเยอะมาก แล้วก็แนะนำไปเยอะๆมากๆ ก็วันนี้เดี๋ยวจะรวบรวมจากที่แนะนำทุกๆคนหลังไมค์มาให้เนาะว่า เอ่อ นิยายขายดีเป็นนิยายประเภทไหนบ้างเนาะ ซึ่งจะบอกเพื่อนๆก่อนเลยว่าแน่นอนว่านิยายที่ขายดีแบบต้องเข้าใจก่อนนะนิยายที่ขายดีตลอดกาลเนี่ย คือไม่ว่าจะเป็นประเทศไหนก็ตามบนโลกใบเนี้ยมันก็คือนิยายอีโรติกเนาะเขียนยังไงก็คือขายดีแน่นอน ซึ่ง ตัวอักษรสีน้ำเงินมองว่านิยายอีโรติกเนี่ยมันคือการเล่นกับ emotional หรือหรือเป็นการเล่นกับอารมณ์ของคนน่ะ มันมันคือสัญชาตญาณหลักของมนุษย์ คือ คือเราคือเราเป็นนักเขียนเราต้องเราต้องนอกจากเรารู้เรื่องต่างๆแล้ว สิ่งที่สำคัญมากๆสำหรับนักเขียนที่เพื่อนๆทุกคนต้องรู้ก็คือจิตวิทยานะ อันนี้แนะนำว่าต้องไปศึกษาเพิ่มเติมนะ เพราะสำคัญมากสำหรับการทำงานเขียนเนาะ ทีเนี้ย อ่ะ ทีเนี้ยพูดเป็นขอลงเป็นแบบหลักการดิบๆเลยแล้วกัน คือมนุษย์ทุกคนน่ะต้องการการกระตุ้นทางอารมณ์ตลอดเวลา และแน่นอนว่าคือเราต้องเข้าใจว่าการสืบพันธุ์เนี่ยมันเป็นสัญชาตญาณพื้นฐานของมนุษย์เนาะ แล้วมนุษย์ก็ทำตามสัญชาตญาณเหล่านี้ได้โดย โดยธรรมชาติอะ ไม่ต้องฝึกฝน แล้วอีกอย่างหนึ่งมันไม่ต้องใช้พลังงานเยอะ แล้วมันได้ปลดปล่อยฮอร์โมนแห่งความสุขออกมา มันทำให้มนุษย์เนี่ย ยิ่งอ่านนิยายที่เป็นนิยายกระตุ้นอารมณ์อะไรประเภทเนี้ย มันก็จะยิ่งทำให้รู้สึกว่าอยากอ่านเพิ่มขึ้นเรื่อยๆ ก็คือ ก็คือมัน ก็คือมันก็เป็นการเสพติดอย่างนึงแหละ อันนี้คือพูดตามหลักจิตวิทยาเลยนะ แต่ว่า แต่ว่า แต่ แต่ถ้าถามลึกลงไปเรื่อยๆว่า อืม แล้วนิยายอีโรติกประเภทไหนล่ะคะขายดี จริงๆนิยายอีโรติกก็ค่อนข้างมีหลายประเภทเนาะ อย่างที่เพื่อนๆรู้กันแบบ อ่า ต่างๆนานา อะไรก็ตามที่เราไม่ได้ลงลึกลงไปนะ เพราะว่าบอกตรงๆว่า อ่า แนวนี้ไม่ได้ถนัดเป็นส่วนตัวจริงๆ คือเขียนได้ไหมเขียนได้แหละ แต่ไม่ได้แบบ เออ ถนัดขนาดนั้น ซึ่งอีโรติกก็มีหลายรูปแบบ ไม่ แล้วก็ความรักของคนเราก็มีหลายรูปแบบ เพราะฉะนั้นมันก็มีความแตกต่างกันไป แล้วแต่ความถนัดของเพื่อนๆที่อยากจะเขียนเลยเนาะ แล้วถามว่า แค่เป็นนิยายอีโรติกก็ขายดีเลยใช่ไหมคะพี่ ก็คือแบบ คือแบบ คือหนูเขียนนิยายอีโรติกออกมาเนี่ยการันตีเลยใช่ไหมว่าขายดี เอาจริงๆคือมันไม่เสมอไปนึกออกไหม อ่า โอเค สมมุติว่าเพื่อนๆบอกว่าอยากมีรายได้หลักจากทางนี้ เพราะฉะนั้นถามว่าอะไรที่สำคัญมากกว่าประเภทของนิยาย ตอกติ๊กตอกติ๊กตอก โอเค มา อะไรที่สำคัญมากกว่าประเภทของนิยายก็คือความสม่ำเสมอในการทำงานนั่นเอง จะบอกว่าถ้าเพื่อนๆอยากยึดอาชีพนี้เป็นอาชีพหลัก แต่ไม่มีความสม่ำเสมอ สามเดือนลงหนึ่งเล่มอย่างเงี้ย คืออ่ะสามเดือนน่ะ มันมีโอกาสขายได้แหละ แต่ถามว่าถ้ามันจะขายได้ตลอดอ่ะ มันต้องอาศัยปัจจัยหลายๆอย่างด้วย มันไม่ใช่เท่าแต่ว่าโอเคฉันติดอันดับหนึ่งแล้ว เนี่ยฉันเขียนเรื่องนี้เรื่องเดียวแล้วก็อยู่ไปตลอด สี่ห้า เดือนเลยอะไรเงี้ย มันก็ไม่ มันก็ไม่ได้ขนาดนั้นเนาะ มันมีคนทำได้ไหม มี แต่ถ้าคุณเป็นคนที่ใหม่มากๆในวงการเนี้ย มันยากไหม บอกว่ามันยากมาก เพราะฉะนั้นน่ะ พยายามสร้างความสม่ำเสมอ อาจจะแบบเดือนละเล่ม จริงๆอะ สำหรับมือใหม่ที่แบบอยากเป็นนักเขียนที่ติดตลาดเลยอะ คือให้กำหนดไปเลยว่าช้าที่สุดอย่างน้อยสามเดือนเล่ม เร็วที่สุดคือเดือนละเล่ม ซึ่งมันยากมาก จะบอกว่าเดือนละเล่มนี้เป็นอะไรที่ยากมาก เพราะมันมีอะไรหลายๆอย่างที่แบบที่เราต้องเช็ค อันนี้มันแล้วแต่ความถนัดของคนเลย บางคนลงอาทิตย์ละเล่มก็ยังได้ แต่มันไม่มีอะไรการันตีว่า เอ่อ นิยายคุณเป็นนิยายแนวไหนประเภทไหนอะไรอย่างเงี้ย มัน มันก็มีเรื่องอะไรหลายอย่างที่ต้องลงลึกเข้าไป แต่ แต่อันเนี้ยก็ขอไม่ลงลึกมาก ก็คือขอพูดก่อนว่ามันก็คือความสม่ำเสมอนั่นเองเนาะ โอเค ทีเนี้ยนอกจากความสม่ำเสมอแล้วอะ อะไรคือสิ่งที่สำคัญรองลงมาเป็นอันดับสอง ประเภทความสม่ำเสมอ เรื่องที่สามก็คือเรื่องของการสร้างกลุ่ม ให้คนที่เขาเป็นแฟนคลับเรา หรือคนที่เขาติดตามงานของเราเนี่ย มีข่าวสารที่รับรู้ตลอดเวลาว่า อ๋อ โอเค เราลงงานนะ เรากำลังทำอะไรอยู่นะ หรือเรากำลังเขียนอะไรอยู่นะ เพราะฉะนั้นพยายามสร้างกลุ่ม ก็คือพูดง่ายๆก็คือการทำเพจ หรือการมีตัวตนในแอปพลิเคชัน หรือโซเชียลต่างๆ เพื่อให้แฟนคลับของเราเนี่ยรู้ที่ที่จะสามารถรับรู้ข่าวสารของเราได้ เมื่อเรามีนิยายเล่มใหม่ๆเนาะ อันนี้สำคัญมากนะคะ สำคัญมากจริงๆ ก็ ก็ขอย้ำ คือจะบอกว่าสามเรื่องที่พูดไปก็คือสำคัญหมด เพราะฉะนั้นน่ะ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องอะไรในสามเรื่องนี้ ถ้าเพื่อนๆทำได้ครบทั้งสามข้อ แนะ แนะนำว่าให้ทำให้ครบทั้งสามข้อนะคะ โดยเฉพาะคนที่เป็นมือใหม่ แน่นอนว่าแรกๆอาจจะมีคนตามน้อยหน่อยแหละ อาจจะมีคนอ่านน้อยหน่อยแหละ แต่ความสม่ำเสมอในข้อสองจะช่วยคุณได้ คุณต้องทำให้มันสม่ำเสมอ อ้อ และที่สำคัญอีกอย่างนึงคือ นิยายของคุณต้องมีคุณภาพด้วยนะ คุณภาพในที่นี้มันไม่จำเป็นต้องแบบเป็นนิยายที่เป็นเชิงวรรณคดีแบบ โอ้ ออกมาแบบดูมีความหมาย มีนิ่ง ลึกซึ้ง อ่า สมัยนี้มันไม่ได้จำเป็นเสมอไป เพราะเราเขียนนิยายเราไม่ได้เขียนงานวรรณกรรมเนาะ เพราะฉะนั้นน่ะ ถ้าเราเขียนนิยายอ่ะ คุณภาพของนิยายคืออะไร คือคำผิดคำถูก กรุณาใช้ให้ถูกต้อง คุณเป็นนักเขียน คุณมีหน้าที่ตรวจสอบเรื่องพวกนี้ และที่สำคัญที่สุดคือการเว้นวรรคตอน ทำไมถึงสำคัญ เพราะมันมีผลกับอารมณ์ของเรื่อง มันมีผลกับการที่นักอ่านอ่านนะ เพราะฉะนั้นน่ะ ลองไปจัดการตัวเองในเรื่องที่ตัวอักษรสีน้ำเงินแนะนำไปนะ แล้วได้ผลเป็นยังไงมาคุยกันบ้างนะคะ แล้วเดี๋ยวตัวอักษรสีน้ำเงินจะทำ PODCAST ลงเพิ่มให้แน่นอน รับรองว่าหลังจากนี้จะพยายามลงเรื่อยๆ แต่ก็ไม่กล้าการันตีว่าทุกวันที่เท่าไหร่นะ เอาเป็นว่าจะทำลงให้เรื่อยๆ แล้วก็ เอ่อ เร็วๆนี้อาจจะมี เปิดคลาสสอนนะคะในเรื่องการเขียนร้อยแก้ว เป็นนิยายร้อยแก้ว ซึ่งเป็นวิธีเขียนที่ตัวอักษรสีน้ำเงิน เคยอ่านมาในเจอในวรรณกรรมต่างประเทศนะ แล้วก็รู้สึกว่าชอบ ก็เลยคิดว่าตอนนี้กำลังลองเขียนอยู่ แล้วก็ก็เลยคิดว่า เออ อาจจะเปิดคอร์สสอน ซึ่งในคอร์สเนี้ยอาจจะบอกเลยว่านอกจากสอนเขียนสอนอะไรต่างๆแล้ว จะสอนตั้งแต่จับมือทำจนไปถึงการขายเลยทีเดียว เพราะฉะนั้นยังไงก็ฝากติดตามกันด้วยนะคะ แล้วก็อย่าลืมนะคะ ถ้าเกิดใครยังไม่ได้กดไลค์เพจ Facebook ตัวอักษรสีน้ำเงิน หรือช่องทางอื่นๆ สามารถดูได้ใน Subscribe นะคะ ตัวอักษรสีน้ำเงินฝากกดเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะ แล้วก็ใครยังไม่ได้กด Subscribe ใน YouTube หรือใครยังไม่ได้กดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ ก็ฝากกันด้วยนะคะ ยังไงก็เอาไว้พบกัน PODCAST หน้านะ PODCAST นี้ก็บายบาย ขอบคุณทุกคนที่ฟังจนจบนะคะ ตัวอักษรสีน้ำเงินเชื่อว่าความรู้คือเส้นขอบฟ้านะคะ แม้เราจะเห็นว่ามันสุดแล้ว แต่สุดท้ายแล้วมันจะไปได้อีก ตัวอักษรสีน้ำเงิน ขอบคุณค่ะ